รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยข่าวดีครับประเทศไทยติดอันดับ 8 ของโลก ประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมที่สุดในโลกครับพร้อมกับเชิญชวนร่วมสืบสานเทศกาลลอยกระทงขับเคลื่อน Soft Power สร้างเสน่ห์วิถีไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า ได้รับรายงานนะครับว่าเว็บไซต์ US News and World Report ได้ประกาศรายชื่อ หลังจากมีการจัดอันดับครับนั่นก็คือการจัดอันดับประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกประจำปี 2567 ปรากฏว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 8 จากการจัดอันดับทั้งหมด 89 ประเทศนะฮะ ท่านรัฐมนตรีให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทราบมาว่าประเด็นการพิจารณาจัดอันดับเนี่ยนะครับดูจากค่าเฉลี่ยพิจารณา 5 ประการได้แก่มีวัฒนธรรมที่เข้าถึงได้มีประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองมีอาหารที่ยอดเยี่ยมมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมายและมีสถานที่ท่องเที่ยวทางภูมิศาสตร์เป็นจำนวนมากครับขณะที่ 10 อันดับแรกนะครับรายงานย้ำให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 1 นะครับกรีซอิตาลีสเปนฝรั่งเศสตุรกีเม็กซิโกอียิปต์ไทยโปรตุเกสและอินเดียครับ
โดยนางสาวสุดาวรรณนะคะกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายในการขับเคลื่อน Soft Power สร้างเสน่ห์วิถีไทยครองใจคนทั้งโลก ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศยกระดับเทศกาลประเพณีไปสู่ระดับชาติและนานาชาติ โดยในปี 2568 มอบนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมตามนโยบาย 4 ข้อ ขับเคลื่อนใน 3 แนวทางและ 2 รูปแบบไปสู่ 1 เป้าหมาย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยในเชิงมิติวัฒนธรรม ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 25 ประเทศที่มีอิทธิพลด้าน Soft Power ในมิติวัฒนธรรม และให้บรรลุเป้าหมายก็คือผลักดันให้เศรษฐกิจวัฒนธรรมเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและสร้างรายได้สู่ประเทศ โดยทั้งนี้การขับเคลื่อน Soft Power รัฐบาลให้ความสำคัญโดยจัดเทศกาล Thailand Winter Festivals ส่งมอบประสบการณ์ความสุขช่วงปลายปี ภายใต้แนวคิด 7 Wonder of Thailand เชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสความมหัศจรรย์ของกิจกรรม 7 หมวดหมู่ค่ะ 7 หมวดหมู่นะคะได้แก่เทศกาลลอยกระทง เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเคาท์ดาวน์กิจกรรมเชิงกีฬา กิจกรรมด้านวัฒนธรรมเช่น มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์งานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจังหวัดสกลนคร เทศกาลอาหาร มหกรรมอาหาร เทศกาลดนตรีและเทศกาลแสงสีค่ะ
นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เปิดตัวโครงการไทย Cultural Content for Soft Power Presented by หมูเด้งครับเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจวัฒนธรรมผ่านพลัง Soft Power โดยใช้น้องหมูเด้งฮิปโปแคระที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะนี้เป็นตัวแทนเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สากลครับโครงการนี้จัดขึ้นที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับภายในงานมีการเสวนาครับแล้วก็มีผู้ร่วมเสวนาคือคุณลิเดียสรันรัตน์ดีนอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแล้วก็นายอรรถพลหนุนดีพี่เบนซ์นะครับผู้ดูแลหมูเด้งแล้วก็ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนายประสบเปรียงเงินครับ มีการมอบกิตติบัตรไทยคิวเนส ตัวตึงถึงไทยให้กับหมูเด้งนะครับเชิดชูบทบาทในการสื่อสารความเป็นไทยแล้วก็คาดว่าหลังจากนี้หมูเด้งคงจะสามารถช่วยส่งเสริมให้กับวัฒนธรรมสินค้าบริการต่างๆของไทยในระดับนานาชาติซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเศรษฐกิจวัฒนธรรมตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ